ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของประเทศอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่าง Seattle Storm วันนี้เจ้าบ้านนะฮะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ Atlanta Dream ครับโดยเจ้าบ้าน Seattle ครับตอนนี้อยู่ในอันดับบ๊วยของ Western Conference ลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบแปด เกมชนะได้แค่ เจ็ด เกมเท่านั้นครับแล้วก็แพ้ไปถึง ยี่สิบเอ็ด เกมครับ win rate อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำตมสุดๆครับในฤดูกาลนี้นะฮะส่วนทางด้าน Atlanta Dream ครับอยู่ในอันดับ สาม ของ Eastern Conference ครับฤดูกาลนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ชนะได้ สิบห้า เกมแพ้ไป สิบสาม เกม win rate อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะถือว่าผลงานในฤดูกาลนี้ใช้ได้เลยครับสำหรับ Atlanta Dream ครับ เจ้าบ้าน Seattle Storm วันนี้มา ห้า ผู้เล่นคนเดิมครับจาเวลลอยแม่ทัพของทีมในตำแหน่งการ์ดครับแล้วก็การ์ดอีก สอง คนเป็นซามี่วิทคอมครับเล่นคู่กับวิวนาโดคิชครับและฟอร์เวิร์ดยังคงใช้ดาวซี่แฟนแคมนะฮะกับทางด้านเอซี่แม็กเบเกอร์ครับซึ่งจะคอย rebound ใต้แป้นแล้วก็ยิงระยะใกล้ครับ ไปที่ผู้เล่นของทีมเยือนอย่าง Atlanta Dream ครับห้าผู้เล่นคนเดิมเช่นกันครับอลิซาเกรย์ในตำแหน่งการ์ดครับส่วนการ์ดอีกสองคนเป็นทางด้านไรฮาวเวิร์ดและฮาร์ลีย์โจนส์ครับส่วนฟอร์เวิร์ดสองคนวันนี้ใช้เป็นเนียคอฟฟี่ครับกับมหาเทพแม่ทัพของทีมอย่างเชยินพาร์เกอร์เหมือนเดิมครับจะคอย rebound ใต้แป้นนะฮะสำหรับเชยินครับ และนี่ก็เป็นผู้เล่นที่ดีสุดของ Atlanta Dream ในวันนี้ครับ เอาละฮะก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมเกมนี้ครับไปดูแม่ทัพของทั้งสองทีมเจ้าบ้านแน่นอนครับมหาเทพอย่างจาเวลลอยครับ ยี่สิบสี่จุดสาม แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ถือว่าสูงมากๆครับ เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ rebound ได้ สี่จุดห้า ครั้งต่อเกมแล้วก็มีแอสซิสต์ช่วยเพื่อนอีก สามจุดห้า ครั้งต่อเกมครับถือว่าฟอร์มยังอยู่ในมาตรฐานที่ดีมากครับแม้ทีมจะมีผลงานที่ตกต่ำแบบสุดๆครับสำหรับ Seattle Storm ครับเราไปดูแม่ทัพของทางด้าน Atlanta Dream ทีมเยือนกันบ้างครับแน่นอนครับเป็นทางด้านเชียยินพาร์เกอร์ครับ ก็เป็นผู้เล่นในตำแหน่งวงในที่มีสกอร์ค่อนข้างสูงครับ สิบสี่จุดศูนย์ แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ rebound ช่วยทีมได้ถึง หกจุดเก้า ครั้งต่อเกมมีผลกับเกมแบบสุดๆครับไม่ว่าจะเป็น Offensive Rebound หรือว่า Defensive Rebound นะฮะส่วน Assist ครับ หนึ่งจุดแปด ครั้งต่อเกม ก็เป็นแม่ทัพของ Atlanta Dream อย่างแท้จริงครับในฤดูกาลนี้สำหรับเชยินพาร์เกอร์ครับ ทัศนะของจานเจในเกมนี้ครับ Seattle Storm หมดลุ้นแล้วนะฮะที่จะไปเพลย์ออฟครับก็เล่นเพื่อศักดิ์ศรีให้จบฤดูกาลไปเท่านั้นเองครับส่วนทางด้าน Atlanta Dream ครับทุกเกมในหลังจากนี้นะก็ถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่นะฮะก่อนที่จะเข้าไปเล่นในรอบเพลย์ออฟครับ Atlanta Dream ว่ากันตามเนื้อผ้าเหนือกว่าจริงๆครับห้าแต้มน่าจะผ่านได้ครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ